ปลุกกระแสวอลเลย์บอลชายไทยสร้างสถิติใหม่คว้าแชมป์แบบไร้พ่ายเดือดสะท้านอาเซียนเวียดนามอินโดคอมเมนต์สนั่นก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ทำเอาสะเทือนสถานไปทั้งอาเซียนเลยนะครับกับผลงานล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยของเราในการแข่งขันรายการ ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามแรกที่ฟิลิปปินส์หลังจากที่สามารถเก็บชัยชนะได้สามนัดรวดแถมทั้งสามนัดก็ยังจบด้วยสกอร์เดียวกันคือ สามถึงศูนย์ เซตพร้อมรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บาทส่วนอันดับที่สองก็เป็นด้านของอินโดนีเซียอันดับที่สามเป็นฟิลิปปินส์และอันดับที่สี่เป็นทางด้านของเวียดนาม